ปกติมันอยู่งั้นที่อยู่มันตอนนี้น้ำขึ้นสูงมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ไหนเจ้าเล็ก ทุกคน
ผมว่ามันอยู่ได้ไหม
ไม่น่ารอดนะที่อยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไหน
ยังไง
เฮ้ยทุกคนจะมาทุกคนจะมา
เฮ้ยใครชุดขาวไอ้ตัวประหลาดทำอะไรสร้อยก่อนลำเนี่ยมันจะเอาสร้อยอย่างเดียววะ มึงทำอะไร
คนนั้น นี่ใช้ถือศีลเนี่ยคนที่ถือศีลเนี่ยชุดพราหมณ์ที่เราเจอที่ถ้ำมาเล็ก
ใช่ไง ใช่
ทุกคนครับ ตอนนี้ใหญ่ก็ จะแบกออกไปข้างนอกเพราะว่าเรา เอาไว้นี่ไม่ได้ กราบสวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยและตอนนี้เรา เดินมาเข้าป่าแล้วทุกคน เกือบครึ่งทางแล้วเราสองคนกำลังจะไปดูไอ้ตัวประหลาดที่ตอนนี้ไม่รู้เป็นไงบ้างหลังจากที่เราเอาสร้อยออกจากตัวมันไป แล้วก็ไปคืนกอลัมและผมได้มา เยี่ยมมันครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ผมมาคนเดียว สังเกตเลยผมมันเปลี่ยนสีพี่
กลับไปที่เดิมอ่ะ
ผมมันกลับมาสีทึบเหมือนเดิมขาวทึบเหมือนคนแก่
หมองๆแบบว่าเหมือนว่าไม่ได้สระอะไรมานาน
ไม่มีออร่าแล้วทุกคนครั้งก่อนที่ผมเจอที่มันมีสร้อยครอบครองไว้อะ
แสดงว่าชัดเจนเลยคือที่มันออร่าได้เพราะมีสร้อย
ใช่
พอไม่มีสร้อยปุ๊บ ผมก็เหมือนเดิม
ใช่แล้วก็อีกอย่างมันรู้สึกว่ามันเหมือนมันแค้นเราอะแต่ผมไม่สนใจทุกคนนะครั้งก่อนผมเอาของ ขนมไปให้มันกินแต่ว่ามันไม่สนใจไม่กินโยนใส่ผมอีกต่างหาก
มันจะ มาเอาแต่สร้อยอย่างเดียว
ผมเลยโอเคแล้วแต่มึงแล้วกันมึงไม่เอาก็แล้วแต่มึงผมพูดงี้เลยโอเคพี่เดี๋ยว
ได้ยินเสียงน้ำไหมพี่ได้ยินเสียงน้ำไหมน้ำเสียงดังมากๆทุกคนนะตรงเนี้ยแล้วที่นอนของไอ้ตัวประหลาดอะ
ตอนเนี้ย
มันอยู่ตรงน้ำตกที่มันนอนอยู่คือเป็นเส้นทางน้ำเลยเราไม่รู้ว่ามันจะนอนยังไงเป็นไงเราเลยเข้าไปดูมันว่ามันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าตอนนี้
ใช่ก็ฝากพี่
น้ำพัดไปยังก็ไม่รู้
FC เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วของคนที่ทุกคนนะเดี๋ยวเดินทางละเพราะว่าเดี๋ยวกลัวฝนตกหนักมากกว่านี้
ไป
ไม่แน่เราต้องพักระหว่างทางแล้วก็ขึงไฟชิดด้วยเพราะว่า
เปียกหมดแล้วเนี่ย
ใช่ฝนตกแรงไปพี่เดินทางกันดีกว่าทุกคน
ไป let's go
ทุกคนครับดูระหว่างทางนะที่เราเดินตอนนี้มันค่อนข้างจะลำบากเพราะฝนตกแล้วก็พวกน้ำค้างต่างๆตามกิ่งไผ่อะมันทำให้เราตัวเปียกเร็วมาก นะทุกคนดูดิ โอ้แล้วก็เสียงน้ำตอนนี้ค่อนข้างจะดัง ขึ้นมาถึงบนบกตรงนี้เลยนะทั้งที่น้ำตกอยู่ห่างพอสมควรข้างล่างนู่นคนจะเสียงมาจากข้างล่างนู่นเลยนะ แต่เสียงมันก้องมาข้างบนเพราะว่าความแรงของน้ำแล้วก็มวลน้ำปริมาณน้ำที่มันมากจริงๆนะ ฝนตกต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนเลยตอนนี้ และพยายามอย่าเข้าใกล้ตัวประหลาดนะถ้าเจอมันนะ เพราะตอนนี้เหมือนจะมันจะโกรธแล้วก็แค้นเรา ไม่รู้ตอนนี้มันจะเป็นเอ้ยเล็ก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  เฮ้ย อะไรอ่ะพี่ อะไรอ่ะลูกศรอะไรอ่ะ มีอันเดียวด้วยตัวนี้มีปักอยู่อันเดียวอ่ะ
ไปปักไว้อ่ะ
มึงดึงทรงเดชเป็นของอะไรทำเลยใครจะทำอะไรไว้หรือเปล่า นายพรานเหรอ
มึงปักไว้แล้ว ไป
ทุกคน ผลงานของใครอ่ะพี่ฝีมือใครอ่ะ
เจอ เป็นประทัดลูกบอลนะพี่
มีการสู้กันที่นี่เหรอ
ลูกใหญ่เลย ไซส์ใหญ่เลย
เชี่ยเผากินคนเหรอ
ไม่รู้ว่ามีการจุดไล่อะไรหรือเปล่าสัตว์หรือว่าเป็นตัวประหลาดโดนไล่
มีแก๊สหรือเปล่านะ มีแก๊สป่ะมีแก๊สป่ะ ถ้ามีพวกเก็บไว้ใช้ได้ไง
นี่
เฮ้ยพี่เหมือนคนทำตกไว้หรือเปล่านะเหมือนมีร่องรอยของสัตว์มันกัดนะทุกคนเนี่ย
อืม
ไม่ใช่คนนะ มันมีสัตว์อะคาบมากัดหรือเปล่า ไปเก็บไว้ลูกใหญ่มากทุกคนแล้วก็อย่าง ไว้ป้องกันตัวให้ดีเลยทุกคนบอกเลยประทัดลูกบอลนะ หนังกระติกเราซ่อมเสร็จแล้วทุกคนตอนนี้เราสามารถใช้หนังกระติก ต่อกรกับพวก ตัวประหลาดหรือว่าคนที่คิดไม่ดีกับเราได้ โอ้น้ำเสียงดังมากเลยพี่
น้ำดังเข้ามาในกล้องผมเลยนะ
น่าจะถึงเพราะว่า iPhone มันเก็บเสียงดีมากมันเก็บรายละเอียดเสียงดี โอ้ทุกคนดูบรรยากาศดิคือมันเหมือนป่าแบบป่าทึบอะมันเหมือนป่าอะไรป่าดิบชื้นเหรอ
ตกเรื่อยๆเลย
รอบๆทุกคนฝนจะตก เราไม่สามารถพาต้นไม้มาได้เพราะว่าฝนตก เดี๋ยวน้องจะไม่สบายเดี๋ยวเพราะน้องเพิ่งจะหายจากการเป็นไข้ป่าไม่นานนะโดนพวกผีป่าแกล้งด้วยทุกคน เราเลยให้น้อง save ตัวเองดีกว่าเรามาสองคนพอ ให้น้องชายผมน้องกิจดูแลน้องต้นไม้ที่บ้านนะ เดินฟังเสียงไว้นะเล็ก โอเคพี่เราสองคนขอรีบเดินทางก่อนถ้าใกล้ถึงหรือว่าเจออะไรผิดปกติแปลกๆเราจะรีบถ่าย PFC ดูต่อนะครับผมเพราะว่าต้องรีบทำเวลา ไป ทุกคน ยิ่งนานเรายิ่งได้ยินเสียงน้ำใกล้ขึ้นเพราะว่าตอนนี้ผมเลยเดินเข้าไปหาทางที่เป็นน้ำตกนะ อยากให้พี่ FC ดู น้ำตกเป็นไงบ้าง ไปดูกัน หลังจากที่ฝนตกกันต่อเนื่อง2 คืน 2 วันทั้งวันเลยฝนไม่หยุดเลยทุกคน ตอนนี้ผมเป็นห่วงคนป่าเหมือนกันเลยนะ คือเรามีห้ามนะไม่ให้เขาไปที่กระต๊อบช่วงนี้ งดไปเลย
ระวังน้ำนะน้ำ
อุ้ยเสียงน้ำน่ากลัวมากเลยพี่
ไอ้ตัวประหลาดโดนน้ำพัดแดงวะ
ก็แต่มันเถอะก็ถ้ามัน อยู่ไม่เป็นหรือว่ามันทำช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ตามยถากรรม
โอ้โหดูนะ โอ้ไม่น่ารอดแล้วมั้งเนี่ย
พี่
น้ำแรงมาก
อุ้ยเราไม่กล้าลงนะทุกคนบอกเลย คือพี่ดูปริมาณน้ำข้างล่างนี้พี่เห็นไหมขุ่นๆดำๆเนี่ย เป็นน้ำที่ไหลหลากมาจากภูเขาแล้วก็จากป่าข้างบนทุกคน จากพม่าก็ว่าได้ทุกคน ยังไงเล็ก ทางนี้เหรอ
ฮะ
ทางนั้นเหรอ
อะไร
ทางนี้เหรอ
อะไร
มาถูกทางใช่เปล่า
ถูกแล้ว
ไป ทุกคนถ้าบางทีกล้องมัวหรือกล้องโดนน้ำ บังเลนก็ขออภัยนะทุกคนบางทีผมก็ลืมเช็ดนะ บางทีมองไม่เห็นมองไม่ทันเนี้ยต้องดูทางอยู่ โอ้เสียงดังมาก ใกล้ถึงยังก็จะใกล้ถึงแล้วมั้ง
มันจะรอดเหรอวะ
คือเราไม่ได้ขึ้นมาเราไม่ได้เดินตามน้ำมาทุกคนเราไม่ได้เดินแต่ขึ้นบกมา
มันจะรอดเหรอวะน้ำขนาดนี้
โอ้โหทุกคน เราเดินขึ้นทางบกนะไม่เดินทางน้ำ พี่ดูดิ ไม่น่ารอดถ้าอยู่ข้างล่างอ่ะทุกคนดูดิ น่ากลัวนะบอกเลย ธรรมชาตินี่คือธรรมชาตินะ ธรรมชาติ โอ้ ว่า
จะรอดเหรอ น้ำแรงขนาดนี้
เราก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมไปแล้วกัน เฮ้ย นี่มันที่ตัวประหลาดนี่ว่า ทุกคนมาถึงแล้วทุกคน ไอ้พี่ผมว่า
ปกติมันจะนอนงูนะ
ลงไปข้างล่างก่อนได้ปะข้างล่างหน่อย ลงไปน้ำมากอันตราย เสียงน้ำดังมากเลยพี่ โอ้ โห ทุกคนถ้าใครได้ดูคลิปพี่แฝดนะที่เรามาหาตัวประหลาดอะ ตอนนี้บรรยากาศมันต่างกันเลยทุกคน ยิ่งกว่า
ไอ้ตัวประหลาด
ทุกคนมันจะรอดเปล่าวะ กล้องมัวขอเช็ดกล้องหน่อย พี่กล้องมัวขอเช็ดกล้องหน่อยพี่ นี่ดู ปกติมันอยู่งั้นที่อยู่มันตอนนี้น้ำขึ้นสูงมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ไหนไม่เจอตัวมัน นี่ตรงนี้เราเห็นทุกครั้งน้ำตกก็สวยมากเนี้ยจะเห็นแบบไหลออกมาแต่ตอนนี้ก็เป็นน้ำเหมือนน้ำป่าไหลหลากเลยพี่ ปกติเราขึ้นมาข้างล่างเนี่ยเล็กทางน้ำข้างล่าง
มาไม่ได้แล้ว
แต่ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วแล้วก็เราเดินทางบกแทน
มันไปอยู่ไหนวะเนี่ย
ลองข้ามไปดูดิ
อาจจะข้ามมาบ้าเปล่ากูไหลไปกับน้ำแน่เลย ตัวประหลาดมันอยู่ไหน
ไม่ก็มันขึ้นมาอยู่บนหน้าผา ไม่แน่นะเพราะว่าต้องเอาตัวเองรอดไปก่อน อีกอย่างไอ้เจ้าตัวแรกมันเอาตัวรอดเก่งแล้วเจ้าเล่
ไป เดินดูข้างบนก่อนเพิ่มอยู่ข้างบน
ไปพี่เราไปดูข้างบนกันเพราะว่าเราอยากดูเจอกันมากแล้วก็อยากเจรจามันให้เป็นมิตร โอ้พี่บอกเลยนะกลัวไปทุกคนเดินทางต่อทุกคน
โอเคทุกคน
ตอนนี้เป็นไงเละ
เปียกเละ
หมอกสวยมากทุกคนเจอไหมข้างบนอะยอดภูเขาอะมีหมอกขึ้นอยู่
ตอนเนี้ย ผมกับใหญ่จะเดินทางมาจุดที่สองที่ไม่เคยมันเคยไปเจอมันจุดแรกเลย
ที่มีต้นไม้ใหญ่ๆใช่ไหม
ที่ไปเจอมันกำลังกินกะโหลกปะ ที่มึงไปเจอมันกำลังกินพวกกะโหลกที่กระดูกที่มีต้นไม้ขวางใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ ใช่ตรงนั้นแหละที่เป็นสะพานข้ามอ่ะ
ตรงนั้นเป็นโพรงที่นอนมันที่สองแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าน้ำท่วมหนักแค่ไหนแล้ว
กูว่าก็ไม่น่าเหลือหรอกแต่ดูว่ามันอาจจะใช้วิธีอยู่บนบกหรือเปล่า
เรา ใช่
ไม่แน่นะทุกคนเดี๋ยว เราเดินทางกันต่อไปดูกันว่ามันจะยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าที่เราเจอเป็นที่แรก แล้วก็อยากรู้ว่ามันยังมีสติ ครบถ้วนไหมตั้งแต่โดนกระชากสร้อยจากตัวไปอะทุกคน ไปพี่
ต้นไม้ล้มเหรอ
ต้นไม้ล้มมาดิทุกคน
ดังมาก
น่าต้นไม้น่าจะโค่นตอนที่ฝนตกอย่างนี้แหละ
ใช่
แล้วตอนนี้น้ำท่วมเนี่ยน้ำป่าไหลหลากเนี่ย น่าเป็นต้นไม้ที่อยู่กลางน้ำตกใช่ไหม
ใช่ โอเค
โอเค ไป ไปเดินทางเลย คิดว่าใกล้ถึงละจุดที่มันอยู่อะทุกคน เสียงน้ำดังมากเลยพี่บอกเลยนะ เดี๋ยวที่นี่ลองเมื่อกี้ลองเคยไปควงเนาะ ผมบอกว่าไม่รู้ว่าเจอหรือไม่เจอจะขอให้เจ้าที่ทางคุ้มครองก่อนทุกคนนะพูดภาษากะเหรี่ยงนะ เจอแล้วเจอแล้วเปล่า เงียบมากเลยทุกคนเงียบเล็ก ทุกคน
ผมว่ามันอยู่ได้ไหม
ไม่น่ารอดนะที่อยู่เงี้ยบอกเลย
ทุกคนจำตรงนี้ได้ไหม ตรงที่มันอาศัยจะมีท่อนไม้ใหญ่ๆตรงเนี้ย
ใช่ตรงเนี้ยมีท่อนไม้ไม่รู้ท่อนไม้ไหลไปยังไงถ้าเจอน้ำพัดอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้โหทุกคนบอกเลยว่า น่ากลัวมากๆพี่
มันอยู่ไม่ได้หรอกมั้งอยู่น้ำแรงอย่างเงี้ย
ไหลมาทุกซอกทุกมุมเลยทุกคนดูดิข้างบนก็ไหลลากมาข้างล่างก็ทะลักออกมา ไปจบที่บ่อข้างล่างที่มันอยู่ ไม่ก็ถ้ามันไม่อยู่นั้นมันที่อยู่ข้างในที่มันเป็นอะไรนะ
โบ
เป็นโพรงข้างในอะ
มันจะอยู่ได้เหรอ
ไม่รู้ว่ะ ก็เก่งอะแล้วอยู่ได้ก็เก่งอะ
เฮ้ยได้ยินเสียงไหม
พี่ได้ยินเสียงใครตะโกนวะ เสียงใครตะโกนวะตัวประหลาดเหรอ
ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงเปล่า
เสียงไหนวะ เสียงไหนวะทุกคน
มีเสียงมีการทำร้ายกันนั่นไง เสียงดังมากเมื่อกี้
ไอ้ตัวประหลาด ใช่มึงเปล่าเสียงมึงเปล่า
อยู่ไหน
คนเสียงมันมาแล้วก็เงียบไปนะทุกคนนะ ไอ้ตัวประหลาดอยู่ไหน เสียงมาจากไหนวะเลยทางไหนวะน้ำก็เสียงดังมากเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหน
ลุงไงไอ้
เฮ้ยทุกคนเจอป่ะทุกคนเจอป่ะ
เฮ้ยใครชุดขาวไอ้ตัวประหลาดมันทำอะไร
ไปห้ามนี่เขาไปห้ามนี่เขาไปห้าม
กูไม่ไงวะมันล่อเปล่ามันล่อเปล่า
ชุดขาวใครใช้ชุดพรามบอกคนใช้ชุดพรามเปล่า
ไม่รู้ เฮ้ยมันทำอะไรวะ
แล้วแต่ติ๊กยิงมัน ทำร้ายใครอยู่มันเหมือนขนาดทำร้ายใครอยู่ทุกคน ทางไหนทางไหนทางไหน
อย่ามาจับใครไปไม่รู้ยัย
ไอ้ตัวประหลาดปล่อยเลย ติ๊ก ทุกคนเจอปะ
มึงทำอะไร มึงจับใครไว้ฮะ
คนชุดขาวเป็นคนใช่ชุดพรามหมอเล็ก
มันไม่ใช่สร้อยมึงมันเป็นสร้อยคอลัมน์อย่ามันจะเอาสร้อยอย่างเดียววะ มึงทำอะไร มึงทำอะไรคนเสื้อขาว
คนถือศีลไหมอะไรเล็กคนถือศีลเปล่า
มันนั่งสมาธิไง
เฮ้ยพี่
มันกรรมฐานนั่งสมาธิแล้วมันนำมาเจอมันก็จัดการเขา
ดูดิ เล็กไหนติ๊กยิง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 
เอ้ย
ยิงมันยิงมันเฮ้ยมันคนนั้น
เออ
นี่ใช้ถือศีลเนี่ยคนที่ถือศีลเนี่ยว่าชุดพรามที่เราเจอที่ถ้ำมาเล็ก
ใช่ไง ใช่
ถือดิเขานั่งสมาธิหรือเปล่าเอามีดมา เชี่ยแม่งมันทำนี่อะไรวะ
มึงไป มึงปล่อยเขาไว้
ไหนติ๊กมาดีกว่ามึงถือมีด
มึงปล่อย
ปล่อยมึงปล่อยไง ปล่อย
มึงปล่อยเขา
มึงปล่อยไหม ปล่อยมึงปล่อย
เวรกรรมมึงอะเยอะ
ปล่อยปล่อย
เฮ้ยเดี๋ยวมันตกน้ำเดี๋ยวมันตกน้ำน้ำแรงมากเลย
ปล่อย
ไป
ปล่อย
เดี๋ยวเขายังมีชีวิตอยู่ปะเนี่ย
พี่มันตกน้ำหรือเปล่า ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่
ยังดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่ ทุกคนผมขอวางกล้องก่อนทุกคนนะขอวางกล้องก่อน ยายใจเย็นเขาจับ
ปล่อย ปล่อยลงไปเลย เฮ้ยลงไป
ทุบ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 
เฮ้ย
ทุบ
ไป
ไป
ไป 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 ไป
ไปไปไป
เฮ้ย มึงเข้าเล็ก ไป
โอ๊ย
ไปเลยสัตว์เลย เฮ้ย พี่ มันทุบหัวชุดขาว มันทุบหัว นิ่งไปแล้วอ่ะ มันทุบหัวด้วย มันไม่รู้มันทุบด้วยอะไรทุกคนมันทุบลงไปจังๆเลยพี่ เอาหัวโคกหินเหรอเล็ก พี่ไหนวะจริงพี่ไหนวะ มึงทำทำไม กูตามล่ามึงตัวประหลาด
มันนั่งอยู่ไหน
นี่มันเนี่ยเหรอมันโดดน้ำไปเหรอ
มันไปไหม
มันโดดน้ำเหรอ
ไปอย่างเงี้ย
คนมันโดดลงไปข้างล่างนี้ทุกคน
แล้วมันก็หายไปเลย
พี่ยังไม่กลัวตายเหรอวะ
มันไวมากเลย
เฮ้ยนิ่งแล้วทุกคนเขานิ่งแล้วพี่ เข้ามาคือสิทธิ์นี้แน่เลยมานั่งมาทีแน่เลย หรือว่าเข้ามาก็มาตัวประหลาดแล้วแต่ตัวประหลาดไม่ฟังเขาวะ รอดหรอเนี่ยไอ้เหี้ย งานเข้าทุกคน ตัวประหลาดอยู่ไหน มึงทำทำไมวะ มึงทำอย่างนี้ทำไม
รอบไปยัง
มึงโดดลงน้ำไปแน่เลยกูว่า
ไม่ไปแล้ว
นิ่งไหมเหรอ น่าจะโดนจุดสำคัญแน่เลย เอาไงดีวะทุกคนผมไม่อยากถ่ายแล้วผมเกรงใจ
ไอ้ที่คนมากนะ
ไหวเปล่า ไอ้ตัวประหลาด มึงรับผิดชอบเลย
นี่ดู ดู
เอาไงดีวะทุกคน
นี่มันตีไปแล้วอ่ะ
งานเข้าแล้ว หมดสติแล้วตอนนี้
ตีไปแล้ว
แม่งเอ้ย
เวลาเราคนเจ็บไปว่ามันแค้นพวกคุณนี่ว่า
มันแค้นมันแค้น มันแค้นไอ้พี่มันแค้น เขาไหวเปล่า เขาไม่เขาให้ใจอยู่ปะเนี่ย คุณมาถือสิทธิ์นี่นะ
ใจเบาลงเยอะเลย
ให้ใจอยู่ปะเนี่ย
ใจมันเบาลงเรื่อยๆเลย
คนเขากำลังจะแล้วก็ปั๊มหัวใจดิปั๊มหัวใจดิ ปั๊มหัวใจดิ CPR ดิ ปั๊มหัวใจเหรอ ท่านฟื้นท่าน ท่านฟื้น ท่านฟื้น ทุกคน ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าทุกคน เข้าใจเขาลงแบบลมหายใจเขาแผ่วลงเรื่อยๆทุกคนท่านฟื้น เล็กพอเล็กพอเล็กพอ ทุกคนครับ ตอนนี้ใหญ่ก็ จะแบกออกไปข้างนอกเพราะว่าเรา เอาไว้นี่ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมีพวกสัตว์หรือว่าจะมากินร่างเขานะเราต้อง
อันตรายนะ
นำไป เผา หรือไปก็ ทำพิธีให้เรียบร้อยทุกคนนะ
เขาไม่หายใจแล้วเนี่ย
เขาไม่หายใจแล้วทุกคนนะเขาแข็งทื่อไปแล้ว เดี๋ยว ผมก็อยากจะ ไปหาที่ เผานะทุกคนนะเราจะไม่ฝัง ไป ทุกคน ตอนนี้ผมไปเล็กก็ทำการ นำร่างเขาทุกคนนะ ไปฝัง แต่เราก็ ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเราคิดว่ามันไม่อยากเปิดเผยสถานที่ จุดที่เราฝังเขาเพราะว่ากลัวใครหลายคนคิดไม่เหมือนเรานะบางคนคิดว่าจะมาเอาอะไรที่แบบว่าทำพิธีกรรมแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราเลยไม่ไว้ใจนะเราถึงไม่อยากถ่ายแล้วก็รีบขุดรีบฝังเรารีบออกมาจากจุดนั้น สงสารเขามากพี่เขาถือศีลในป่าแต่กลับต้องมาเจออย่างนี้นะ คิดว่า เรา
จริงๆไอ้ตัวประหลาดมันก็โหดร้ายเกินมันไม่น่าทำรุนแรงแบบนี้เลย
ต้องจัดการตัวประหลาด ต้องจัดการมันต้องตามล่ามันไม่งั้นมันจะอาละวาดหรือว่าไปพานให้คนอื่น คนที่ไม่เกี่ยวข้องคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เรื่องสร้อยนี่เลย
ใช่ ทุกคน อากาศแปลกๆอะไม่รู้ว่า พายุจะเข้าหรือเปล่าดูดิยายดูหมอกดิ
มืดเลยเหรอ
หมอกลงแค่นี้เลยอะ
เราไม่เห็นไม่ค่อยชัดนะหรอก แต่ตอนนี้น้ำขึ้นสูงมากบอกเลย
น้ำสูงแล้วก็แรงมากมันตกทั้งวันเลยอะ
เอาไอเดีย
ล่าตัวประหลาดก่อนไหม
ตามน้ำมันก่อน
เจ็บใจมากทำอย่างเงี้ย
แต่ไม่รู้มันไปทางไหนมันไหลตามน้ำไปมันลงน้ำไปแล้วมันก็หายไปเลย
ปล่อยมันตายไปเลย
เราหาที่พักก่อนไหม
เออ
ตอนแรกผมมีแผนกับเด็กว่าจะไปเยี่ยมคนป่าทุกคนใช่จะไปเยี่ยมคนป่ากันนะแต่
เยี่ยมบาลูลาซู
ก็มาเจอเหตุการณ์แบบว่า ไม่คิดว่าจะเกิดอย่างนี้ทุกคน ขอให้ท่านไปดีนะครับขอท่านไป สุคติ เรื่องอะไรวะแค่ตัวประหลาดเลย
ไม่รู้อ่ะเนี่ย
จบแล้ว
มึงอยู่ไหน พี่เมีย
ขึ้นบกแล้วขึ้นบกเลยขึ้นบกแล้วขึ้นบกแล้ว ขึ้นบกแล้วทุกคน
ผมแค้นมันมากที่มันทำกับ คนนั่งสมาธิในป่าเนี่ยมันทำร้ายได้ไงอ่ะ อยู่ไหน ยาย ไป ตามล่ามัน ไหน คนไหน
มันขึ้นฝั่งนู้น
ใช่เหรอ
เออข้ามฝั่งนู้นแล้วโคตรไวเลย
เฮ้ย
มันหันมาเจอมันแบบ
ทุกคนมันอยู่บนเขาตรงนี้ทุกคนนะ
มาชี้หน้ากูมันก็วิ่งไปเลยเมื่อกี้ มาดิ
มันอยู่บนเขาตรงนี้ทุกคน ทุกคนน้ำเข้ากล้องขออภัยด้วยครับผมไม่ค่อยชัดละ
มากูมา
ยายไปยายเดี๋ยวปิดโทรศัพท์ก่อนไล่ล่ามัน
หนีไปทั้งหมดแล้ว
ไป